ยินดีต้อนรับสู่ Auto Zoney ช่องของคุณสำหรับรีวิวเชิงลึกและข้อมูลเชิงเทคนิคเกี่ยวกับรถยนต์และแนวโน้มยานยนต์ล่าสุด วันนี้เราจะพูดถึง MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถยนต์ที่มาพร้อมกับสเปคและฟีเจอร์ที่น่าประทับใจ ทั้งการออกแบบที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองทั้งในหมู่ผู้ชื่นชอบและผู้ขับขี่ที่สนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ MG เอส ห้า EV ในบางตลาดได้รับการอัปเกรดอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่น่าตื่นเต้นในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า โดยรถยนต์รุ่นใหม่มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่มีความสวยงามและทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยการออกแบบเส้นสายที่คมชัดกระจังหน้าที่โดดเด่นและไฟหน้าเลดที่ดูทันสมัยสายโค้งและดีไซน์ที่อากาศพลศาสตร์ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับรถ แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังมีประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดี ในเรื่องของพละกำลัง MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับตัวเลือกแบตเตอรี่ สอง ขนาด ได้แก่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง และ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยให้ระยะทางการขับขี่จริงประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยเก้าสิบ ไมล์ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกใช้ ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางระยะไกล โดยไม่มีความกังวลเกี่ยวกับระยะทางที่จำกัดสำหรับผู้ขับขี่ส่วนใหญ่รถยนต์คันนี้สามารถรองรับการเดินทางได้ทั้งในเมืองและระยะไกลโดยไม่ต้องคำนึงถึงระยะทางที่สั้นเกินไป ในด้านการขับขี่ด้านสมรรถนะของ MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการพัฒนาอย่างมากโดยการใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ เอ็ม จี สี่ Hatchback ซึ่งทำให้รถคันนี้มีการขับขี่ที่คล่องตัวขึ้น ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและสะดวกสบายขึ้น รถยังคงควบคุมได้ดีในขณะขับขี่ แม้ว่าจะเจอสถานการณ์ทางขรุขระ รถมีการตอบสนองที่ดีและมีการขับขี่ที่สะดวกสบาย เหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสาร MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับการออกแบบที่กว้างขวางและทันสมัยยิ่งขึ้น ห้องโดยสารได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุที่มีคุณภาพสูง ซึ่งทำให้รู้สึกหรูหราและสะดวกสบายในทุกการขับขี่ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเป็นจุดเด่นในห้องโดยสาร ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่เข้าถึงการตั้งค่าต่างๆได้ง่ายรวมถึงฟังก์ชันการนำทางความบันเทิงและการตั้งค่าของตัวรถระบบนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของคุณได้อย่างไร้รอยต่อ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ช่วยขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระ MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับห้องสัมภาระที่กว้างขวางและใช้งานได้ดี เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความยืดหยุ่นในการบรรทุกสิ่งของหรือกระเป๋าเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือต้องการเก็บของหลาย ๆ อย่าง ZS EV ก็สามารถรองรับได้ ในส่วนของราคา MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่ามีความคุ้มค่าสูงโดยเริ่มต้นที่ราคาต่ำกว่า สามหมื่น ปอนด์ในสหราชอาณาจักร ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีฟีเจอร์ทันสมัย ระยะทางขับขี่ที่เหมาะสมและพื้นที่เก็บของที่กว้างขวาง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นในกลุ่มเดียวกัน อย่างไรก็ตามควรคำนึงว่าอาจมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ศีรษะสำหรับผู้โดยสารที่สูง ซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ที่มักจะพาผู้โดยสารที่ตัวสูงในเบาะหลัง สรุปแล้ว MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบครันทั้งด้านสไตล์สมรรถนะความสะดวกสบายและราคาที่เข้าถึงได้รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับระยะทางที่ดีขึ้น การออกแบบภายในที่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่ทันสมัย ซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการยานยนต์ไฟฟ้าที่ดี ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม หรือแค่กำลังมองหารถยนต์ SUV ที่ใช้งานได้ดี MG ZS EV ปี สองพันยี่สิบห้า ควรค่าแก่การพิจารณา หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และต้องการอัปเดตเกี่ยวกับแนวโน้มยานยนต์และการรีวิวล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Zoney เพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มเติม เราจะนำเสนอข้อมูลและรีวิวเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณรักในทุกๆวิดีโอ